วันนี้ครับจะพามาให้ดูการ battle นะครับระหว่างคู่ต่อสู้ที่ เรียกว่าจะสมน้ำสมเนื้อกันก็ได้นะครับผมตัวหนึ่งนะครับก็คือโช้คเดิมติดรถนะครับเป็น Honda HR-V นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็น TEIN Endura Pro นะครับผมตัวนี้จะเป็นโช้คอัปเกรดนะครับจากโช้คเดิมตัวนี้จะเป็นโช้คที่เซ็ตมาจากโรงงานนะครับปรับระดับไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าอาการของรถนะครับไปลองทางเดียวกันความเร็วใกล้เคียงกันนะครับเราจะมาดูว่าอาการของรถจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวเริ่มมานะครับผมตรงมาก่อน เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้ามานะครับสู่ถนนที่เราจุดที่เราเทสกันบ่อยๆนะครับผมสังเกตครับพอเริ่มเลี้ยวเข้ามาฮะดูล้อหลังครับด้านซ้ายครับเต้นครับ เต้นฮะเต้นเหมือนเจ้าเข้าครับส่วนด้านขวาครับนิ่งขึ้นอย่างชัดเจนฮะเห็นไหมฮะดูเลยฮะชัดเจนตรงนี้ครับโอ้โหต่างกันครับต่างกันแบบคนละคันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื่องจากอาการเต้นที่น้อยลงเนี่ยส่งผลในเรื่องของการทรงตัวที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ความนุ่มนวลของรถนะครับอย่างชัดเจนอันนี้บอกเลยดูแค่ล้อไม่ต้องนึกถึงเลยว่าข้างในเต้นขนาดไหนถ้าล้อเต้นขนาดนี้ข้างในเต้นหนักกว่านี้แน่นอนครับตอบเลยว่า Tein ครับคุ้มค่าตัวนี้